ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ หกโมงกับ ห้าสิบ นาทีนะครับ ก็มาถึงเวลาอัปเดตนะครับ ราคาต่อรองล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกค่ำคืนวันนี้นะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าพร้อมกันทั้ง แปด คู่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราไปกันที่คู่ระหว่างเบลารุสเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่า เขาให้ลักเซมเบิร์กเป็นต่อนะเว้ย <laughs> เขาให้ลักเซมเบิร์กเป็นต่อนะเว้ย ก่อนที่ จะกลับมาลบสิบ ประมาณลบสิบสองฝั่งนะครับ เด้งกลับมานะ ก็ จริงๆสถิติคู่นี้นะ ถ้าถ้านับการเจอกันใน ศึกหลักๆเนี่ยนะครับ เบลารุสเนี่ยลงเล่น เจอกับลักเซมเบิร์กที่บ้านเนี่ยไป ห้า เกมนะครับ อยู่ในยูโร สาม เกม คัดฟุตบอลโลก หนึ่ง แล้วก็ยูฟ่าเนชั่นลีก หนึ่ง ปรากฏว่าเบลารุส เอาชนะได้ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ และที่สำคัญมันแปลกตรงที่ว่า เบลารุสเนี่ยเป็นต่อทั้ง ห้า นัดที่เจอกันเลยในบ้านของเบลารุสเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อมโหฬารนะครับ ในศึกยูโรเนี่ย เบลารุสต่อไม่เคยต่ำกว่าลูกควบเลยนะครับ มีแพงถึง สอง ลูกควบด้วยซ้ำ ในขณะที่ เกมสำคัญสำคัญอย่างในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ย เบลารุสก็ยังต่อครึ่งควบลูกครับ แต่มาวันนี้นะครับ วันนี้ราคาแปลกมากครับ มันเป็นแค่ราคาเสมอ แถมตอนเปิดแรกเนี่ย ให้ลักเซมเบิร์กอ่ะ เอ่อ เป็นต่อด้วยนะ เออ เป็นต่อด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู ว่าอยู่ลีกไหนนะ เอ่อ เจอละ อยู่ลีก C นะครับ อยู่ลีก C แต่อยู่กรุ๊ปไหน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ดูตารางคะแนนนิดนึงนะครับ อยู่กรุ๊ปกรุ๊ป C นะครับ มาเบลารุสอยู่กรุ๊ป C มีเพื่อนร่วมสายก็จะมีเบลารุส บัลแกเรีย ไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็ลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กคือทีมบ๊วยนะเพื่อนๆ สามเกมเนี่ยพวกเขาเก็บได้แค่คะแนนเดียวครับ แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ ในขณะที่เบลารุสณเวลาเนี้ย เป็นจ่าฝูงนะครับ มี ห้า แต้มนะครับ มี ห้า แต้ม แต่อย่างว่า เอ่อ มันมีโอกาสเป็นงูกินหางนะครับ เพราะเบลารุสเนี่ยมี ห้า แต้ม บัลแกเรีย ห้า แต้ม ไอร์แลนด์เหนือ สี่ แต้ม แล้วก็ลักเซมเบิร์กแต้มเดียวนะครับ วันนี้ถ้าลักเซมเบิร์กพลิกชนะได้ งูกินหางแน่นะครับ เพราะว่า ลักเซมเบิร์กจะมี สี่ เบลารุสมี ห้า แล้วถ้าคู่บัลแกเรียกับไอร์แลนด์เหนือจบด้วยผลเสมอนี่งานเข้ากันหมดเลยนะครับ มันแปลกมากนะ เออ มันแปลกมากที่เบลารุสเนี่ยเจอลักเซมเบิร์กเนี่ยต่อระเบิดทุกทีนะครับ มาวันนี้ราคาเหม่อเหม่อขอแค่ชนะนะครับ แล้วเป็นบ้านของเบลารุสด้วยนะครับ สถิติการเจอกันเบลารุสก็ทำได้ดีกว่า ลูกก็ต่อแพงนะครับ วันนี้ถ้าว่ากันที่ราคาแปลกครับ ผมว่าคู่นี้แปลกสุดแล้วนะครับ เบลารุสกับลักเซมเบิร์ก ราคาแบบนี้ใครจะไม่อยู่เบลารุสจริงไหม อืม ใครจะไม่อยู่เบลารุสนะครับ คู่นี้ถ้าถามผมอะราคาขนาดนี้มันต้องอยู่ลักเซมเบิร์กนะ เออ อันนี้อ่ะ อันนี้เอาเป็นแง่คิดนะ เพราะว่ามัน มันแปลกทุกช็อต แปลกทุกดอกนะครับ เออ นะ คู่นี้นะ ลองดูครับว่าลักเซมเบิร์กเนี่ย เอ่อ จะดีขนาดนั้นไหม ในเมื่อเจอกันเนี่ยแพ้ทางแล้วก็ราคาเป็นรองมโหฬารทุกนัด อ่ะ ลองดูนะครับ อันเนี้ยอยู่ลักเซมเบิร์กนะ <laughs> นะ คู่ที่สองครับ คู่ที่สองเป็นโคโซโวเจอกับไซปรัสนะครับ โคโซโวเจอกับไซปรัส ราคาเนี่ยยืนมาที่โคโซโวเจ้าบ้านเป็นต่อลูกควบยาวเลย แล้วน้ำก็จ่ายแค่แปดต้นๆด้วยนะครับ น้ำก็จ่ายแค่แปดต้นๆด้วย ถ้าถามว่า fixed odds ผ่านไหมสำหรับโคโซโวใช่ไหม เอ่อ fixed odds สวยอะเพื่อนๆ <laughs> fixed odds นี่ผ่านตั้งแต่เปิดยันล่าสุดเลย แล้ว handicap เนี่ยก็น้ำสวยอีกนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่โคโซโวหกสิบหก อยู่ไซปรัสสามสิบสี่นะครับ คู่เมื่อกี้ผมบอกไหม เมื่อกี้นี้เบลารุสหกสิบห้า ลักเซมเบิร์กสามสิบห้านะ ทีนี้ ขอไปดูสถิติการเจอกันของโคโซโวหน่อยนะครับ เจอกันในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเท่านั้นนะครับ สามเกมโคโซโวชนะทั้งสามเกมนะครับ ชนะ สองศูนย์ ชนะ ห้าหนึ่ง ชนะ สี่ศูนย์ นะครับ โอ้โห แล้วราคาเนี่ยนะครับ ราคาโคโซโวเนี่ยปกติเนี่ยต่ออย่างแพงสุดลูกหนึ่งครับ มีต่อหน้าปอ ต่อหน้าครึ่งลูก ต่อหน้าลูกหนึ่ง วันนี้แพงถึงลูกควบด้วย โอ้โห แล้วสถิติเนี่ย ราคาขนาดเนี้ยกินลวดอยู่แล้วครับ กินลวดอยู่แล้วอ่ะ อืม แปลกว่ะ คู่นี้นี่ราคาทะลักมากนะครับ เดี๋ยวขอไปดูที่ตารางคะแนนนิดนึงนะครับ โคโซโว อ๋อ โคโซโวอยู่ใน เอ่อ ลีก C นะครับ ลีก C กรุ๊ป A กรุ๊ป B ครับ กรุ๊ป B ลีก C กรุ๊ป B นะครับ ก็เพื่อนร่วมสายมีโรมาเนีย โคโซโว ไซปรัส แล้วก็ลิทัวเนียนะครับ ก็สำหรับโรมาเนียน่าจะฉลุยนะ ผมว่าแล้ววันนี้แม้จะออกไปเยือนลิทัวเนียนะ ก็ต้องกากาพวกเขาได้สามแต้ม เพราะงั้นเนี่ย โคโซโวกับไซปรัส ต้องเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะโคโซโวนะมีหกแต้ม ไซปรัสมีสามแต้มนะครับ โอ้โห ไซปรัสเพิ่งจะยิงได้ลูกเดียวและเสียถึงเจ็ดนะครับ มองว่าโอกาสพลิกของไซปรัสน่าจะน้อยอ่ะ <laughs> ไม่น่าจะเกิดขึ้นทั้งสถิติทั้งราคาแล้วอ่ะนะครับ วันเนี้ยเรททุกอย่างเป็นใจจริงๆอ่ะ โคโซโวอย่างน้อยๆเนี่ย ก็มีแต่เสียหูก็ได้เต็มนะ ผมมองว่านะครับ แล้วถ้าพวกเขาโคโซโวเนี่ยชนะได้ผมก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะตามหลังโรมาเนียเข้ารอบต่อไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคู่นี้ยังไงก็คงต้องต่อโคโซโวนะครับ ยังไงก็คงต้องต่อโคโซโว หนีไม่ออกนะครับ หนีไม่ออก อืม ทุกอย่างมันดีหมดนะนะ อืม ทีนี้เดี๋ยวผมไปคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สาม คู่ที่สาม ลิทัวเนียเจอกับโรมาเนียก็อยู่ในลีก C กรุ๊ป B กลุ่มนี้แหละนะครับ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าลิทัวเนียเนี่ยมันลงเตะสามเกมมันแพ้รวดเลยนะครับ ยิงได้สองเสียหกนะครับ ในขณะที่โรมาเนียชนะรวด ยิงได้เก้าเสียหนึ่งนะครับ แต่ราคาน่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนคิดเยอะอะ <laughs> มันเม็ดเดียวกินแล้วนะครับ เม็ดเดียวกินแล้วนะ แล้วน้ำเนี่ย ต้องบอกว่า เอ่อ บีบให้โรมาเนียยิงสองเม็ด ถ้าอยากได้เยอะอ่ะเนาะ แล้วก็ลูกลบห้าด้วยนะ เออ ลูกลบห้าด้วยนะ ถ้าถามกัน <tsk> ราคามันไหลลงด้วยนะเพื่อนๆนะ ราคาผมมองว่ามัน มันยังดูแบบสูสีอะ ผมว่ามันยังดูสูสีนะ มัน แล้วเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่โรมาเนีย แปดสิบเก้า เทข้างเดียวเลยครับ แล้วก็อยู่ลิทัวเนีย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ fixed odds อะผ่าน แต่มันเป็น fixed odds ผ่านที่ราคาครึ่งควบลูกนะ เออ มันเป็น มัน มันก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้กับโอกาสเฉือนชนะนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติการเจอกัน ลิทัวเนียเจอกับโรมาเนียนะครับ ถ้าดูกันที่บ้านของลิทัวเนียนะครับ แพ้รวด แพ้รวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุ่นเครื่องฟุตบอลโลกหรือเนชั่นลีก แต่โรมาเนียเนี่ยมันจะทำได้แค่เฉือนชนะนะครับ เออ มันจะทำได้แค่เฉือนชนะนะ ไม่เคยชนะแบบถล่มทลายนะ มีชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สองหนึ่ง นะครับ อืม ก็ดูวันนี้กระแสหลายสำนักหลายอาจารย์เนี่ย ผมว่าเขามองไปที่โรมาเนียแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เขามองไปที่โรมาเนียอยู่แล้ว เอ่อ อืม ราคาแปลกว่ะเพื่อนๆนะ เอาจริงๆ มันจะช็อกโลกไหมเนี่ย <laughs> มันจะช็อกโลกไหม เดี๋ยวขอดูคะแนนอีกหน่อยหนึ่งนะ อืม คือจริงๆอ่ะ ถ้าโรมาเนียชนะมันเข้ารอบอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แทบจะการันตีเข้ารอบอยู่แล้วนะ อืม อืม จริงๆมันสู้กันไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถิติ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟอร์ม อืม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรทราคาทุกอย่างนะครับ เออ ก็ถ้าไม่คิดมากก็ต้องไปโรมาเนียนะครับ อืม ถ้าไม่คิดมากก็ต้องไปโรมาเนีย เออ ก็ไปโรมาเนียครับ อืม ลิทัวเนียดูท่ามันไม่ไหว ถึงแม้ราคามันจะแปลกอะ แล้วกระแสมันจะแรงขนาดเนี้ยนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ต้องไปอะ อยู่ลิทัวเนียไม่รู้จะ จะลุ้นเอาอะไรอะ ในเมื่อเม็ดเดียวก็โดนแล้วอะนะครับ อืม นะ คู่นี้ขอไปโรมาเนียนะครับ ถัดไปเป็นไอร์แลนด์เหนือเจอกับบัลแกเรียนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยเขาให้ ไอร์แลนด์เหนือเป็นต่อครึ่งลบสิบนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยห้าสิบเจ็ด อยู่บัลแกเรียสี่สิบสามนะครับ ราคาดูเหมือนแย่ลงนะครับ ราคาดูเหมือนแย่ลงนะครับ แต่ว่า เอ่อ ใน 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 fixed odds อะ ยัง ยังอยู่ในทรงอยู่นะ อืม ยังอยู่ในทรงอยู่นะ เอ่อ มันมองได้ว่าไอร์แลนด์เหนือน่าจะยิงได้อะวันนี้นะครับ ดู ดู ดูจากลักษณะของ fixed odds นะ ทีนี้ขอไปดูคะแนนหน่อยสิ อืม ยังอยู่ในลีก C นะครับ ยังอยู่ในลีก C นะ เอ่อ คู่เนี้ย ลีก C แต่ว่าเป็นกรุ๊ป C นะครับ กรุ๊ป C บัลแกเรียเนี่ยมีแต้มเป็นจ่าฝูงร่วมกับเบลารุสนะครับ แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็มีสี่แต้ม ก็มีสี่แต้มนะครับ เพราะงั้นวันนี้ถ้าไอร์แลนด์เหนือเคี่ยนลงได้นะ คือสามารถเอาชนะบัลแกเรียได้เนี่ย อยู่ๆพวกเขาเนี่ยจะลอยลำไปเป็นจ่าฝูงมีโอกาสเลยนะครับ มีโอกาสเลยนะ อืม แล้วราคาน่ะมันวัดใจ <laughs> ราคามันวัดใจมากเลยนะ ขอไปดูสถิติไอร์แลนด์เหนือหน่อย โอ้ เจอกันน่ะ เอ่อ ไอร์แลนด์เหนือไม่เคยชนะบัลแกเรียเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ไอร์แลนด์เหนือไม่เคยชนะบัลแกเรียเลยนะครับ เอ่อ เสมอได้เกมหนึ่งแล้วก็แพ้สามอ่ะ สถิติก็เป็นรองชัดเจนนะครับ แต่วันนี้ราคาเขาให้แบบวัดใจเลยอ่ะ อืม เขาให้แบบวัดใจเลยนะ อืม บัลแกเรียเนี่ย ฟอร์มมันดีนะเพื่อนๆนะอืม บัลแกเรียยังไม่แพ้ใครเลยนะ เสมอเบลารุส ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็เล่นในบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ บุกไปเสมอลักเซมเบิร์ก อ่า เล่นในบ้านเสมอลักเซมเบิร์ก ศูนย์ศูนย์ นะครับ อืม ยังไม่เสียประตูเลยอะ <laughs> เพราะว่าเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปสองเกม แล้วก็เฉือนไอร์แลนด์เหนือไป หนึ่ง หนึ่งศูนย์ เกมหนึ่งนะครับ ราคามันบีบมากเลยนะ อืม ราคามันบีบมากเลยนะ คู่นี้ถ้าถามผมเนาะ ถ้าถามผมเนาะ มันราคามัน มันค่อนข้างให้ท้ายไอร์แลนด์เหนือนะครับ มันค่อนข้างให้ท้ายไอร์แลนด์เหนือนะ คู่นี้ขอเลือกไปที่ไอร์แลนด์เหนือนะ ถ้ามีราคาปอน้ำน้อยหน่อยเนี่ย ยิ่งน่าไปนะ ผมมองว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นแพ้คาบ้านนะครับ เพราะว่า พวกเขาเองยังมีลุ้นอย่างแย่ที่สุดเนี่ย ไอร์แลนด์เหนือจะ แย่ก็คือเสมอแค่นั้นนะครับ แต่ว่าโอกาสมาขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อว่าวันนี้ ไอร์แลนด์เหนือน่าจะเปิดเกมเข้าใส่แน่ๆนะครับ แล้วก็ไอ้บัลแกเรียเนี่ย <coughs> มันยังไม่เคย เสียประตูเลย <laughs> สามเกมละ วันนี้ผมว่ามีโอกาสโดน เพราะว่า fixed odds มันก็ชี้นำไปว่าบัลแกเรียจะโดนนะ อืม ขออยู่ไอร์แลนด์เหนือนะครับ เพราะงั้น <coughs> บอลเนี่ยไปตามทรงเลยนะวันนี้เนี่ยอย่างคู่แรกใช่ไหม คู่แรกขอลองลักเซมเบิร์ก เพราะว่า มันแปลกไง ราคามันแปลกมาก <coughs> นะครับ เข้า เข้า เข้าข้างลักเซมเบิร์กเกินราคาน่ะนะครับ ส่วนคู่โคโซโวเนี่ย ก็ไปตามหน้า ไปตามหน้า rate หน้า fixed odds หน้าสถิติเลยนะครับ คู่โรมาเนียก็ลิทัวเนียมันเกินจะไหวอะถ้า ถ้าคู่นี้โรมาเนียไม่ชนะเนี่ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็ถือว่า บอลล้มต้มคนดูแล้วกันนะ <laughs> จริงๆ สู้กันไม่ได้ สู้กันไม่ได้ครับ ถึงแม้ราคาจะแปลกอะ แล้วก็คู่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็ดูแล้ว เชื่อในความมุ่งมั่นของไอร์แลนด์เหนือว่าอย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะถึงแพ้ ถึงบอกว่าน่าอยู่หน้าปอน้ำน้อยนะครับ แต่ถ้ามันต้องอยู่ครึ่งลูกก็ต้องวัดใจครับ ถ้าจะเลือกลงทุนคู่นี้นะครับ ทีนี้ไปที่โปแลนด์นะครับ โปแลนด์กับโครเอเชีย ไปดูคะแนนก่อนเลย เพราะว่า เออ ทำไมวะ <laughs> มัน มันถึงให้โครเอเชียบุกมาต่อนะครับ อืม ผมแปลกใจมากเลย เดี๋ยวดูก่อน น่าจะอยู่ลีก เอ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมดูคะแนนแป๊บหนึ่ง อืม ใช่ <coughs> อยู่ลีก ลีก A กรุ๊ป A เลยนะครับ ลีก A กรุ๊ป A เลยนะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับ เพื่อนร่วมสายก็มีโปรตุเกส โครเอเชีย โปแลนด์ แล้วก็สกอตนะครับ โครเอเชียนะมีหก โปรตุเกสนะมีเก้า โปแลนด์มีสาม จริงๆวันนี้โปแลนด์แพ้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เพราะว่าเจอโครเอเชียไง เออ แพ้คือไปเลย หลุดโลกไปแล้วนะครับ เพราะว่าโครเอเชียก็จะตามโปรตุเกสเข้าไปเลยนะครับ ส่วนสกอตน่ะยังไม่มีแต้มเลย สามเกมก็แน่นอนครับ จะเลือกโปแลนด์ไหม จะวัดใจว่าจะสู้ไหมวันนี้ จะถอยหรือจะสู้นะครับ โครเอเชียเนี่ยมาราคาค่อนข้าง อย่างที่ผมเกริ่นตอนเช้าเนี่ย ค่อนข้างคล้ายกับคู่ฝรั่งเศสกับเบลเยียมเมื่อคืนอะ ที่ฝรั่งเศสต่อแล้วมันไม่น่าจะได้อะ แต่มันก็บุกไปเขียบเบลเยียมตกรอบอะ อันเนี้ย ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมนะครับ แต่ว่าผมดูว่ามันโอกาสจบเสมอสูงนะ เออ โอกาสจบเสมอสูง ตามหน้า ตามหน้าเลทเนี่ย มันจะต้องมีโครเอเชียต่อเสมอบวกสิบกับปลบห้าใช่ไหม แต่ว่า ดูแล้วต้องฝากการสู้ของโปแลนด์มันจะสู้ไหมอะเนี่ย แต่ถ้าตาม ตามทรงบอลมัน มัน มันต้องลองโปแลนด์อยู่แล้วนะเพื่อนๆ <coughs> นะ ทีนี้ถ้าไปดูในสถิติเนี่ย โครเอเชียมันค่อนข้างเหนือกว่านะ เออ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเฉือนมา หนึ่งศูนย์ ศึกยูโรก็เฉือนมา หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ถ้า ถ้านับในทัวร์นาเมนต์สำคัญมีแค่นี้ ส่วนถ้าเป็นอุ่นเครื่องเนี่ย เอ่อ โครเอเชียก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ กับแพ้ ศูนย์หนึ่ง นะครับ อืม ผมเลือกโปแลนด์น่ะเพื่อนๆนะ อาจจะขัดใจหลายคนนะ แต่ว่า เอ่อ ดูตามความน่าจะเป็นแล้วอะ ยังไงโปแลนด์มันก็ต้องสู้ครับ เพราะว่าถ้าวันนี้สามารถพลิกเอาชนะโครเอเชียได้เนี่ย พวกเขาจะมีหกแต้มเท่าโครเอเชียนะ อืม ส่วนโปรตุเกสไม่ต้องพูดถึงครับ ยังไงก็น่าจะหลุดเข้าไปแล้ว เพราะว่าชนะรวดสามเกม แล้วก็วันนี้ถึงแม้จะไปเยือนสกอตเนี่ย ก็ยังดีพอที่จะไม่แพ้ ถ้าเรากาให้โปรตุเกสได้แต้มหนึ่งเอา อย่าง อย่างห่วยๆเลย ได้แต้มหนึ่งเขาก็มีสิบแล้วอ่ะ อืม ใช่ไหม เพราะงั้นคู่นี้ขอลองฮอลแลนด์ที่หน้าปอนะครับ ปอได้แปดสามนะครับ <coughs> ถัดไปก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ โปรตุเกสไปเยือนสกอตแลนด์ราคาต่อหนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้โปรตุเกสเจ็ดสิบเก้านะครับ สกอตยี่สิบเอ็ด จริงๆในใจผมนะ คู่นี้ไม่แน่นะ เออ ไม่แน่นะ อืม ราคาขยับจากครึ่งควบลูกบวกสิบ ขยับไปเป็นลูกลบสิบนะครับ เอ่อ ตอนครึ่งควบลูกเนี่ยก็ยังดูก้ำกึ่งนะ แต่เขามองว่าโปรตุเกสยิงแน่ครับวันนี้ โปรตุเกสยิงแน่นอนนะครับ แต่จะชนะได้ไหม หรือชนะแล้วจะขาดไหมเนี่ย ราคาไหลไปที่หนึ่งลูก อื้อหือ มันก็มันอยู่ข้างโปรตุเกสนะ จริงๆอ่ะ แต่ว่าผมมองว่า เดี๋ยวดูก่อนนะ สถิติการเจอกันโปรตุเกสชนะรวดครับ <laughs> ใน เอ่อ ในศึกเนชั่นลีกเนี่ย โปรตุเกสชนะ สองหนึ่ง แล้วก็มีอุ่นเครื่อง สอง เกม โปรตุเกสชนะ สามหนึ่ง กับชนะ สองศูนย์ นะครับ อืม สกอตจะสู้ไหม เออ ปัญหาคือสกอตมัน มัน มันจะถอดใจหรือยังนะครับ เพราะว่า สาม นัดไม่มีแต้มเลยนะครับ เตะ หก นัดใช่ไหม แล้ววันนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับ ดูสกอตเป็นเจ้าบ้านไปกี่เกมแล้ว นัดแรกก็เป็นเจ้าบ้านแพ้โปแลนด์นะครับ แล้วก็ไปเยือนโปรตุเกสแพ้ ไปเยือนโครเอเชียแพ้ อืม ผมว่าโปรตุเกสอาจจะ อาจจะนะ อาจจะสะดุดได้นะ อืม คู่นี้เสี่ยงลองสกอตครับ ลองที่ราคาหนึ่งลูก หรือมีราคาลูกควบน้ำน้อย ก็ลองสกอตนะอ่ะ เออ ผมว่าลองสกอตอะ มัน มันนัดที่สี่แล้วนะ สกอตมันจะแบบขนาดนั้นเลยเหรอ อืม นะ อ่ะ ขอลองสกอตครับ ลองสกอตที่หนึ่งลูกลบสิบ หรือลูกควบน้ำน้อยนะครับ เข็นสวนเขาแน่เลยคู่เนี้ย <laughs> เชื่อว่าหลายกระแสหลายสำนักหลายอาจารย์เขาก็ต้องไปโปรตุเกสกันนะ ผมว่า อืม ไม่รู้อะ ผมไปสกอตอะ ผมมองว่า โอ้โห ทีม มันจะแพ้รัวๆขนาดนั้นไหม อืม ถึงแพ้มันก็น่าจะสู้บ้างแหละ คือโอกาสแพ้ขาดมันน่าจะน้อยนะ สเปนเจอกับเซอร์เบียนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มสเปน ไปดูกลุ่มสเปนแป๊บหนึ่งนะ สเปนก็น่าจะอยู่ลีก A นี่แหละ แต่อยู่กรุ๊ปไหน อ่า อยู่กรุ๊ป D ลีก A กรุ๊ป D นะครับ สเปนเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วนะครับ มีเจ็ดแต้ม เดนมาร์กมีหก เซอร์เบียมีสี่นะ เฮ้ย ยะ แต่ว่ามันมาเยือนอะ <laughs> วันนี้มันมาเยือนนะครับ แล้วก็โปรตุเกสต่ออ่าสเปนนะครับ สเปนต่อลูกควบนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่สเปนเนี่ย แปดสิบสอง อยู่เซอร์เบีย สิบแปด นะครับ ราคานี่ก็โอ้โห ลูกควบน้ำน้อยมากครับ มันจะลูกครึ่งอยู่แล้วอะ จริงๆมันมีราคาลูกครึ่งลบห้าแน่ๆครับ เพราะว่าตอนนี้มันลูกควบบวกสิบนะครับ แล้วก็ เรทผ่านหมด ไม่ต้องพูดถึงเรทเลยครับ เรทสเปน อืม อันเนี้ยก็ไม่น่าสวนครับ เชื่อว่าเซอร์เบียไม่ไหว แพ้มากแพ้น้อยเท่านั้นเอง อืม แพ้มากแพ้น้อยเท่านั้นเอง ลองไปดูสถิติที่มันขาดไหมนะครับ โอ้โห สถิติเจอกันนี่ไม่ใช่นะ สเปนเอาชนะเซอร์เบียได้ก็นัดอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับ ส่วนในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ฟุตบอลโลกเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ <laughs> แต่วันเนี้ยถ้ามองกันที่ราคาเรทอะ แล้วมองกันที่แต้มของสเปนอะ มันบี้เต็มที่แน่นอนอะ มันบี้เต็มที่แน่นอนอะ เพราะว่าถ้าสะดุดอีกเนี่ย เดนมาร์กอาจจะพลิกได้ถ้าวันนี้บุกไปชนะสวิตนะครับ คู่นี้ถึงแม้สถิติสเปนมันจะดูไม่ดีในการเจอกับเซอร์เบียนะ แต่ก็ต้องไปสเปนอ่ะ ผมมองว่ายังไงมัน มันน่าจะเบียดได้อ่ะ อย่างแย่นะ แต่ถ้าคมหน่อย ลุกเต็มที่หน่อย ผมว่า สอง เม็ดมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อยู่สเปนครับ อยู่สเปน คู่ถัดไปในปิดท้ายแล้วนะครับ เป็นสวิตเจอกับเดนมาร์ก คู่นี้เขาให้เครดิตสวิตอีกแล้วครับ สวิตต่อเดนมาร์กปอ คือจริงๆสวิตถามว่ายังมีโอกาสกลับมาได้ไหมได้ ถ้าสามเกมที่เหลือนับจากนี้ชนะรวดเลยนะครับ ในขณะที่เดนมาร์กวันนี้ถ้าแกร่งบุกไปชนะสวิตได้นะครับ ก็จะมีเก้าแต้มก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ แล้วราคาเปิดมาให้สวิตต่อเดนมาร์กแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> ขอบอก เออ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่เดนมาร์กหกสิบสอง อยู่สวิตสามสิบแปด ถ้าดูทรงนี้อะนะ ราคาเปิดแบบนี้อะ ผมว่าสวิตไม่แพ้แต่มันจะชนะได้หรือเปล่า มันมันน่าจะมีราคาเสมอเจ็ดกว่าหรือเสมอแปดต้นๆนะเพราะว่าตอนนี้ ราคามันอยู่ที่ปอลบห้าใช่ไหมอืมปอได้เต็มน้ำ สองจุดศูนย์ เนี่ย นะครับ ขอดูสถิติหน่อย จะไว้ลายไหมสวิตกับสกอตเนี่ยนะครับมันจะแพ้รวดสี่เกมไหมอ่ะเออ อืมนะ เจอกันเดนมาร์กไม่เคยแพ้เลย <laughs> เออเดนมาร์กไม่เคยแพ้สวิตไม่เคยชนะเดนมาร์กได้เลยครับ ไม่เคยชนะได้เลย สถิติอะนะ วันนี้ถ้าจะอยู่คู่นี้ผมมองไปที่สวิตแต่ขอเป็นไม่ต่อลูกอ่ะ เออจะได้เจ็ดกว่าจะได้หกแปดจะได้เจ็ดสาม เจ็ดหกอะไรเงี้ยขออยู่สวิตราคาเสมออ่ะ ผมเชื่อว่าวันนี้สวิต ก็ต้องอัดเต็มที่เหมือนกันน่ะเออนะยังเชื่อว่า มันจะอีหลอบเดียวกับสกอตอ่ะ เออมันจะอีหลอบเดียวกับสกอตอ่ะ อืมน่าจะสู้อ่ะโอ้โหลงเล่นสี่เกมแพ้รวดในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกโอ้โหมันไม่ไหวนะ อืมไม่ไหวนะเออประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันผ่านปัจจัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มา สมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ ทีเด็ดแบบนี้นะแล้วก็น้ามูนะครับ N A M O O นะครับ หรือไม่งั้นผมก็จะแปะ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ที่หน้าชุมชนหน้าช่องครับเพื่อนๆก็เข้าไปที่หน้าชุมชนแล้วก็ ไปดูในโพสต์เมื่อเช้านี้ล่าสุดเลยผมแปะ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้นะไปส่องเอาตรงนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้เพื่อนๆถามว่า มีคู่ไหนมันดูโดดเด่นไหมนะ <laughs> มันดูโดดเด่นไหมอืม ถ้าถามผมนะ มันชอบก็อืมเท่าที่บอกไปนี่ก็ชอบหมดนะ <laughs> เออก็ชอบอยู่นะ เอ่อ คู่ที่กระแสแรงๆอ่ะที่บรรดาหลายสำนักบรรดาหลายช่องเขาให้อ่ะ คงไม่พ้นโรมาเนียนะครับอืม เอาตรงๆนะคงไม่พ้นโรมาเนีย แล้วก็ไม่พ้นสเปนนะครับสองตัวเนี้ยเชื่อว่าเกือบทุกสำนักอ่ะให้ อืม ก็เหมือนอย่างที่เรามองกันเนี่ยมันคือมันสู้ไม่ได้ไอ้ลิทัวเนียเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้ครับ ในขณะที่ไอ้เซอร์เบียเนี่ยก็ไม่น่าจะไหวอ่ะผมมองนะอืมสเปนมันก็ไม่ได้ลอยลำมันต้องการชัยชนะอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นสองตัวนี้ตามกระแสเข้าไปนะครับอืมเพราะว่าดูแล้วมันโอกาสมันพลิกล็อกน่าจะยากนะ อืมสเปนเนี่ยชนะแน่ผมมองว่านะไม่ไม่น่าจะสะดุดเสมอหรือแพ้หรอก ส่วน ไอโรมาเนียเนี่ย ราคามันจะดูก้ำกึ่งแต่ว่า มันเทียบฟอร์มกันแล้วมันไม่ไหวจริงๆลิทัวเนียนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปคัดกรองดูครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ